โดน2 วิ ไปโดนให้
ตรงคางเราไฟกับโซลิดใช่ปะ
วิ่งโดนไม่วิ่งโดนไม่วิ่ง ใช่ใช่โดนไม่วิ่ง
ไม่รู้
ไม่อาจไม่โซลิดก็คือตี้ที่มันยิงไอตัวนั้นมา นี่โดนไม่มีตัวเลยนะไว้ทางเนี้ย
มาจากล่างอ่ะมันน่าจะโซลิด
โดนไม่วิ่งเลยนะ
เพื่อนดีดใครเนี่ยไม่เก็บไว้เหรอ
เออเดี๋ยวเก็บกูถือโดนอยู่อะ
กูถือไป เฮ้ยมาแล้ว
นี่ได้ไปว่า
เฮ้ยลงมาลงมาลงมา
ซ้ายโหล
ยิงรถยิงรถก่อน
100 100ดาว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 
ตาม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 
จะได้
จอดดิจอดดิจอดดิ
จากคนนู้นเลย
จอดเลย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 
จอยอยู่จอยอยู่ กูไฟไปนะ
ไม่เห็นจุดเลยเฮีย
เฮ้ยกูโดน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 ไหนยิงไม่รู้นะ
เฮ้ยรอใจเย็นใจเย็น
ขวายิงขวา ยิงขวาจัดเฮ้ยมันจะหมดเลยวอลแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
เอ้ยมันดันมามันดันมา
เพื่อนมันอยู่ขวาโหล
เฮ้ยหลังมาหลังมาหลูโอ้กูชิดกูสลิงสลิงสลิงตัวเดียว
ไหน
เล่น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 เลย
ตัวเดียวมามา
มารีบเคลียร์เลยรีบเคลียร์เลยรีบเคลียร์เลย
เคลียร์ตีมาตีมาตีมาตีมัน
ไอ้บอสไอ้บอสรอรับกูหน่อยบอส
บอลใกล้นะ
เออพี่เดียวพี่เดียวรอพี่เดียวนะ
ทีมช่วยหน่อยทีม
เออช่วยอยู่ฟ้า
เอ็มจีเลย
ดาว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 
ดาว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 
เดี๋ยวพี่เดียวถอยมาพี่เดียว
ทำได้ทำได้ ไอ้กูพันยานะ
เฮ้ยเพื่อนมันอันนี้อยู่
ปรับบัฟนอกวงก่อนได้ปะ
ตีขึ้นพี่เดียวตีขึ้น
100 100
ตามไม่ได้ไม่ได้ปรับไม่ได้
ดาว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 
เออเอาเลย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 
ตัว เดียวละ
เหลือก้อนหินตัวท้ายเหลือก้อนหินตัวท้าย
เฮ้ย M93 เมตรอะกูเก็บให้ไม่ได้นะเว้ย
เก็บมาเก็บมาเก็บมาได้ปะ
กูเก็บแค่ศูนย์อะ
โอ้โหไม่ได้เก็บปืนมาไปเก็บเองก็ได้
ไอ้เหี้ยสวยดีนั้นเปิดหัวกูไม่โดน
กูมาเก็บเป็น19นะเหรอ
อีกตัวนึงอยู่ไหนอะ
เปิดบัฟนอกกูให้หน่อย
ตีตอนหนึ่งอยู่ก้อนหิน
เฮ้ยเก็บรถมาได้ดิเก็บรถมาได้ดิ
อยู่หินอยู่หินพี่ฟ้า
เก็บดีครับดีครับดีมึงขับดิ
ฟ้าทิ้งกระสุนมาพี่ฟ้า
เก็บรถหน่อยบอสเฮ้ย
เฮ้ยเล่นตรงนี้ได้นะเว้ยเก็บรถไปตรงนี้เห็นปะ
เฮ้ยก้อนหิน เฮ้ย
แต่ต้องรอรับซ้ายก่อนปะ
โดนซ้ายยิง
เฮ้ยยิงดิโล่งๆเลยอ่ะ
ต้องรอรับซ้ายก่อนเหรอ
เออ
ต้องรอพี่ซ้ายไม่น่ามาแล้วนะ
อย่าซ้ายแม่งเสือกตัวเดียวไอ้บอสเก็บเครื่องบินหน่อย
ดูรถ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 
ไปเลยป่ะไปเลยป่ะไปเลยป่ะพี่ดิวไปเลยป่ะ
ดูรถ
มันเล่นได้เหรอตรงนั้นอ่ะเอ้ยขวาไกลหมิงนะเว้ยขวานู่นอ่ะ
เออเล่นได้
มันโล่งไปปะขวา
เฮ้ยเราเล่นที่ติดวงเฮ้ยแถวเนินป้าไปตีข้างหน้างั้นอ่ะไปตีข้างหน้าไปตีข้างหน้าเฮ้ย8 ตัว8ตัว
ข้างบนปะล่ะ เออได้ เจ็บแบบแปด
เฮ้ยโหล
เหลือแค่ตรงนั้นละ
เฮ้ยกูวิ่งมาก่อนนะกูวิ่งมาก่อนนะ
มันเล่นต่อได้เหรอเก็บรถ
เฮ้ย มากกว่า 8ด้วย
เอารถมาด้วย
เอ้ยเอาเก็บ M19 มา
เฮ้ยได
รถมาด้วยเอารถ
้
M19 มา
บอสเก็
M19 มาเอากระสุนมาเก็บกระสุน M19 พี่ฟ้าเก็บรถหน่อยได้ปะ
บรถดิเก็บรถเออมา เก็บรถ
เฮ้ยไอ้บอลเล่นได้ไอ้สัตว์
เออมาเก็บรถอยู่
เฮ้ยเล่นได้เล่นได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาด่วนเลยมาด่วน
เฮ้ยระวังซ้ายนะเว้ย
มึงซ้ายล่ะ
ขับรถมาด้วยขับรถมาด้วย
ระวังซ้ายนะ
ซ้ายตายยังซ้ายตายยัง
ยัง
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยดูหลังดิ
เนี่ยระวังมันจะมาหินนี้มันจะมาหินนี้
โอ้ไม่ดูหลังวะ
กูโดนขวายิง
ช้าๆดิ
กดแล้ววะ
เล่นได้เล่นได้เจนเจน มีกระสุน MG แบ่งปะ
ลงขยับรถไปอีกได้ปะให้มันบังหน้า มันจะปรากฏไหมเออลงมาลงมาพอแล้วพอแล้ว
ระวังซ้ายนะเว้ยระวังซ้ายนะ
มาไปว่าตรงกูดิมาไปว่าตรงกูเนี่ยเหรอเล่นได้ใจเย็น
ปลาเขียวหน่อยได้ปะถ้าเห็นมันอ่ะ
มีกระสุน MG แบ่งปะ
ระวังหลังยังไม่ตายหลังยังไม่ตายนะ
ไม่มี
โอ้ยเอ้ยชิบหายแล้วตอนเนี้ย
ได้อยู่พี่ดิวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โหระแวงหลังระแวงหลังมากๆอะตอนเนี้ย
ให้ป้ายเขียวให้ป้ายเขียว
เฮ้ยดีแล้ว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 
เฮ้ยหลังดิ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  สวยสวยสวย
ตายตายตาย
เออใจเย็นใจเย็น โหลดทิ้งเหลี่ยมมาดิทิ้งเหลี่ยมมา
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าดันดันดันไปชนนิดเดียวโหลดันไปชนดันไปชน ดันไปชนหน่อย
มาเล่นซ้ายเยอะๆนะเว้ยระวังขวายิงเสียโจเซฟเสียโจเซฟ
หน้ากูเลยหน้ากูเลยหน้ากูเลยกูไม่มีของปลาแล้วนะเว้ยโดน 30
ไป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  โดนใบโดนใบตัวหนึ่งโดนใบตัวหนึ่ง
ทีเพื่อ
ไปชี้หน้าชี้หน้ามาแล้ว
เฮ้ยมันบีบซ้ายกูมาโหลสไนอะ ไอ้บอลหมดแล้วนะเว้ยรอเล่นเท่าไหร่นะ
กูโดนใบนะเว้ย
ถอยมาก่อนได้ปะ
กูโดนใบนะถอยก่อนนะ
ถอยมาก่อนดิ
เฮ้ยกู
ยื้อๆหน่อยนะยื้อๆหน่อยนะ
ได้อยู่ได้อยู่กูได้หรอมันโดนหลังเข้านะรอ
เออเราแป๊บนึงอ่ะ
ไอ้วอลไม่พังไอ้วอลพังนะ
ไอ้บอสปล่อยซื้อโดนฮิวปล่อยให้เพื่อนหน่อยบอส
โลโลไปโดนหิวหน่อย
โดนฮิวไว้บอหน่อย
ไม่มีเหรียญไม่มีเหรียญ
เฮ้ยมันเอามาแล้ว
เฮ้ย101 101โมโคอะ
สวยสวย ออดการนะ101 101 101ช่วยหน่อย
ดาว
ดาวดาว
ช่วยหน่อยสวย
ขวาดาว
160 160 101 101
วันยาวันยาวันยา
101 ไป
วันยาไปหนึ่ง
รอสายฟ้า
พันยากูพันยา
ใจใจด้วยสายฟ้าสายปัญญาอยู่
โอ้ยเฮียกูดาวทีมมาเลยทีมมาเลยมาเลยทีม
พันยานะ
กูช่วยกูแตะมือกูแตะมือกูช่วยมือ
ไอ้ชู
101 สายฟ้า
ดาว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 
สวยสวยสวย
เล่นกัน
รอ
เก็บเก็บเก็บดาวดาวสวย
ดาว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 
เฮ้ยปาดออด
สวยสวยสวย
ไปเลย
ก้าเฮ้ยเล่น
เล่นเล่นจอดีโหล
จอจอจอ
ตัวเดียว 101 101
จอจอทีมจอจอ
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ตาย
ตาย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 ตัวตัวตัว
ตายตายสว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 ย
โหลไปดักข้างหน้าไปดักข้างหน้าเจนแชมป์ได้เพื่อน
มีรถ แชมป์
มาเก็บรถทำรถหน่อย
สวยมากสวยมาก
เก็บรถหน่อย
รอขับรถลงไปข้างล่างกูมีเครื่องดีดขับรถลงไปดีกว่าปะ
เฮ้ย มันยิงกันนะเว้ยมึงกดก่อนได้ปะล่ะ
ใช่
กดก่อนได้ปะเอาคิวอะ
เฮ้ยรอขวานะเว้ย
ไอ้สาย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 บ้านชมพูดาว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 บนหมดเลยสายหมดเลยสายหมดเลย
เฮ้ยสายวิ่งสายวิ่งเต็มเลย สวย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 เฮ้ยกดสายกดสาย
เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยมีไอ้บอลอยู่ปะ
มีเรียกรถปะ
เฮ้ย
เอารถดิเนี่ยรถเนี่ยรถเนี่ย
มีเครื่องดีดอ่ะ
กูมีเครื่องดีดนะเว้ย
รถเนี่ยขยับรถหน่อยดิ
เฮ้ยมาโหลขึ้น
ขับรถลงไปเลยมา
พันยาแป๊บพันยาแป๊บ
มาสี่
ไปนะไปนะไปนะ
พันยาแป๊บ พันยาแป๊บ
โหลขับออกขวาหน่อย
ขับดิขับดิ
กู
ขับหน่อย
เฮ้ยมา
จะตายนะ
ขับหน่อยขับหน่อย
กูขับเอง
เออขับดิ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 ขับ
เร็ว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 
มา
ดิเร็วเร็ว
เร็ว
ไปพันยาเรื่อยๆพันยาเรื่อยๆ เล่นในวงนะพี่ดิวดูในวงดีๆนะ
ไอ้ขวามีนะเว้ยไอ้จอดเลยจอดเลยจอดเลยลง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 
ลงลง
โล
ยิงรถไอ้อย่าให้รถโดนด้วยโดนไอ้บอจ่อยบอดิ
เฮ้ยจอดเอ้ยซ้ายดิ
รอปล่อยโดนนี้ไว้ปล่อยโดนนี้ไว้
โหแจมซ้ายดิแจมซ้ายดิ
เฮ้ยสกายเลอร์โหลระวังขวาระวังขวา
ปล่อยมาปากขวาเนี่ยโหลมาปากขวามาปากออกมานี่ออกมานี่ฟังกู
มา อย่าเล่นไกลเกินนะเว้ยระวังมันจ่อยวอนะเว้ยวอหายหมดนะเฮ้ยขวาบวกกันเต็มเลย
ยิงรถเลยได้ปะ
เฮ้ยดีไม่ดีโหล
เราหูเจ็บหมดเลยนะตรงนั้นนะ
ไอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยอย่าบัง โอเค
นั่งหน่อยนั่งหน่อย
เฮ้ย
ไอ้รถพัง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 
มาซ้าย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 
เฮ้ยโหลแยนยิงซ้ายหน่อยยิงซ้ายหน่อย
ไอ้สายสายออกสายออกสายดาวดาวดาว
โอ้ยคิวเยอะเลย
ตามดิตามดิตามดิ จะดาวอีก
ได้ได้โหลที่เดิมจอดนี่จอดนี่จอดนี่ที่เดิมเลย
จะดาวอีก ดาวดาวดาวไอ้
สวย
ตรง
เฮ้ยซ้ายเสือกเล่นได้
กดขวาได้กดขวาได้ป่ะโหลขวาเล่นได้
ไปวงมาหาเราวงมาหาเราวงมาหาเรา
วงหาแล้วสวย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กดขวาดิกดขวาจ่อขวาฟัง
ขวากดขวา
ใจเออ
กูจ่อขวาจ่อขวาจ่อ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 ฟังกูใจเย็นแชมป์
จอดจอดจอด
จ่อเรื่อยๆจ่อเรื่อยๆร้อยหนึ่ง
ใจติบ
ดาว
เอ้ยอยู่ขวาเลย
จอดดิจอดดิจอดดิ
ดูซ้ายคนหนึ่งนะ
จอจอจอเอ้ยเจ็บเจ็บดาวดาวดาว
ได้สองเลย
ดาวได้ตายตาย
สวยสวย
เฮ้ยเหลือซ้ายเฮ้ยกดขวากดขวาซ้ายเสร็จป่ะซ้ายกี่ตัว
รอซ้ายเลยซ้ายซ้าย ซ้ายสองซ้ายสองซ้ายสอง
ซ้ายเสร็จซ้ายสองซ้ายสอง
เรากดขวาป่ะเรากดขวาป่ะ
ซ้ายสอง ขวาสามขวาสามซ้ายสอง
จอ
จ่อขวาจ่อขวา
จอจอซ้ายจอซ้ายหน่อยจอซ้ายหน่อย
เฮ้ยจอขวาก่อนสายฟ้าจอขวาก่อน
ปัดกันปัดกัน
เฮ้ยซ้ายสองขวาสองซ้ายสองขวาสอง
ก็ช่วยสอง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 เลย
โอ
เฮ้ยมึง
สองสองเลย
เค
ได้
แยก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 
ขวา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 จอขวาโหล
จออยู่ทีม
แยกแยกแยกไอ้ซ้ายขวาซ้ายดิซ้ายดิซ้ายดิเอ้ย
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนเออาร์หมดโหลหมดเลยหมด
กิโล ซ้ายตายขวาตาย
ปลาเขียวหน่อยดิปลา
ศูนย์เลยศูนย์เลย
ดาว
เขียวหน่อยดิ
ไม่มี
เอ้ยมันดาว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 สามสามสาม
ดาว
กูโดนซ้ายยิง
กดขวาต่อกดขวาก่อนโหลไปบอกใกล้ๆเนี่ย จอดดิจอขวาดิ
เอ้ยมันยิงเราซ้ายอ่ะเอ้ยมันชิดเลยมันชิดเลยมันชิด
เฮ้ยดันดิดันเลย
กินเลย
เลยมันชิดเลยสองแล้วใจเย็นนะเว้ย
สองตัว
มากโหลสวยมากสวยมาก
ออสการ์ดาว
สวยสวยสวย
เดี๋ยวไปบอกขวาบ้าง
ว้าว
พี่เดียว เฮ้ยไอ้ฟ้าไอ้บอกแล้วไอ้เพิ่งหมดหวังไอ้
บอสบอส
เออกูบอก
บอส
หัวทีม
แล้ว
อย่าเพิ่งหมดหวัง
อุ้ย 11 คิวเลยเหรอ
11
เราอะไร
คิว16
ไอ้
3
จากใต้สู่แชมป์โลก
บอก แล้วสายฟ้าลั่นนี่ตอนเนี้ย